ลานปิดครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับใกล้ๆครับครึ่งตัวก็ได้ตอนนี้ก็มาอยู่ครับ หน้าลานกันดาอยู่หลังโรงเรียนโนนสูงที่นี้ครับเนี่ย ตอนนี้มาดูข้างบนข้างบนนะดูข้างบน โอ้ มีกิจกรรมพรุ่งนี้
ครับ
อะไรเรื่องของเราสรุปไปฟังหน่อยครับ
พรุ่งนี้จะมีพิธีเปิด ก็จะเชิญท่านนายอำเภอท่านนายกท่านผู้กำกับครับ
มาเปิด ปิดถนนหลังที่ท่านนี้เล่นสงกรานต์เนาะ
ใช่ครับ
นายกมาจากไม่ใช่นายอำเภอมาจากโมง
น่าจะ 15 นาฬิกาเศษ
ประมาณ 15 นาฬิกา
ครับ
บริเวณตรงนี้เนี่ย
ตรงหัวมุมเลยครับตรงสามแยก
หัวมุมตรง
ครับ
สุดโรงเรียนศรีธานี
ครับ ครับจะทำพิธีเปิด
แล้วก็หลังจากนั้นก็ ยาปาร์ตี้กัน
ครับ
ตอนนี้รถจะเข้ามาได้ไหมครับ
ก็เลื่อนไหลได้อาจารย์
รถได้
รถสี่ล้อ
รถสี่ล้ออย่างเดียว
เข้าฝั่งเดียวแล้วก็ออก
เข้าฝั่งไหนครับ
เข้าด้านนู้นครับ
เข้าฝั่งนี้
เข้าด้านครับแล้วออกฝั่งนี้ครับ
ออกด้านนี้แล้วทางนู้นเข้ามาได้ไหม
ฝั่งนู้นน่าจะมาวนเข้านี้เพื่อมันจะเป็นวันเวย์อาจารย์
ทางนี้ไปแต่ไม่ให้เขา
ครับ ครับ
ให้เขาทางนู้นเนาะ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ครับครับ
อ๋อให้เขาทาง
ทำสามแยก
สามแยก
หลัง
เราไปออกทางนู่นบันเบเนาะ
ครับ ออกวันเวย์ครับ
ก
เผื่อไว้
็ ลองดูว่าปีนี้ปีแรก
ครับปีแรก
ก็เชิญชวนพี่น้องเห็นเขา
ก็เชิญชวนพี่น้อง มาเที่ยวกันให้มากๆครับ
ว่าเห็นเขาแชร์กันตั้งมาก
ครับเพราะว่ามันเป็นของชุมชนกะพีตลาดเก่า
เกือบ 300 แชร์ เนาะ
ผมก็เป็น
สมาชิกเป็นของชุมชนกระบี่บ้านเอง
ส่วนหนึ่งที่ ครับที่ชุมชนกะพีก็ประธานชุมชนเขา ผมด้วยก็มีส่วนร่วม จัดให้มีงานนี้ขึ้นมาครับ
แต่ว่า ก็ลองดูเนาะ
ครับลองดู
ปีนี้ก็คงจะเพราะว่า
ก็หวังว่า
อำเภอเอง
มัน
พอช่วงเช้าของเทศบาลจัดแล้วตอนบ่ายๆแล้วก็เล่นน้ำอีก2
ครับ ครับ
วันก็ไม่รู้จะเล่นตรงไหน
ใช่ครับ
ลองจัดซะเลยเหมือนถนนข้าวสาร
ใช่ครับ ถูกครับ
ในกรุงเทพเนาะขนมข้าวเหนียวแล้ว
ครับหวังว่า ครับก็ไม่ถึงขนาดเขาหรอกแต่ขอให้มีคนมาก็ดีใจแล้วอาจารย์
ขอนแก่นอะไรเนาะ เรามีดนตรีมีเวทีอะไรไหม
ก็มีเล่นกันเองครับเล่นกันเองก็มีเครื่องเสียงมาเยอะอยู่
ได้กันเอง โอเคเนาะ
เพราะมันเตรียมไม่ทันอาจารย์ครับ
แต่นี่ ได้เชิญชวนคีรักใหญ่ๆของเองมาไหมมีกลุ่มไหนยังไงมา
ก็มีมาเยอะอยู่อาจารย์ก็ครับก็ชวนเยอะแต่เขาจะมาเท่าไหร่เรายังไม่คาดหวังอาจารย์
มีมา เยอะเลยเนี่ย มากันแล้วแต่ ป้าแป้งได้
ได้ครับ
ชีน้ำได้
ครับก็ให้สุภาพอาจารย์
ให้สุภาพเนาะ
ครับให้สุภาพเป็นหลัก
เอาฝากเชิญชวนหนะครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเทศบาลทุกชุมชนแล้วก็ อำเภอใกล้เคียงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเล่นน้ำกันแบบมีความสุขในวันสงกรานต์ครับสรงน้ำพระด้วยครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็มีกิจกรรมไปเรื่อยๆจนถึง3 ทุ่มเศษๆ ของทุกวันครับตั้งแต่วันที่13ถึง15 เมษายนครับ ครับขอบคุณมากๆครับ
วันตอนนี้อยู่กับสทสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสูงชื่ออะไรครับ
กิตติพิมพ์ประสาน
กิติพิมพ์ประสาน
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบ่าย
ครับ
3ก็มาด้วยครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคอะไรครับ